โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมา แต่งปืนและเล่นเล่นนะครับใน Rank Legendary นะครับปืนนี้นะครับเป็นปืนที่ buff มาคู่กับ QXR นะครับคือ buff มาพอๆกันเลยนะครับแต่ QXR จะดู buff มาซะเวอร์กว่านะครับผมนะแต่ปืนนี้เนี่ย buff ให้มันแบบว่าดีขึ้นนิดนึงนะครับ ในเรื่องแรงดีดเรื่องระยะยิงอะไรเงี้ยคือมันทำได้ดีกว่าเมื่อก่อนนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห ดีดแบบว่าดีดพอๆกับ Fennec เลยนะครับเผลอๆ Fennec นิ่งกว่าด้วยนะ patch ที่แล้วอ่ะคือไม่ค่อยมีคนจับเลยนะครับแต่ patch นี้เนี่ย คนเอามาเก็บเลเวลแล้วก็เอามาใช้ใน rank Legend เยอะขึ้นนะครับสำหรับการกดของผมจากหลังอัปเดตนะครับ ปืนนี้ก็มีชื่อว่า msmc นั่นเองนะครับเป็นปืนที่เรียกได้ว่า ถ้าคุณคุมแรงดีดและรู้ใจปืนมากกว่านี้ ผมบอกเลยว่าสู้ QXR สบายๆนะครับด้วย damage และอัตราการลั่นกระสุนที่ไวแบบว่าจีอะคือ ลั่นเร็วเป็นระดับ 2 ของเกมนี้นะครับรองจากFennec นะครับ ของแต่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครเล่นจนได้เลเซอร์อันนี้แล้วก็แนะนำใส่เป็น OWC Laser นะครับมันจะได้ความแม่นยำเพิ่มมานิดนึงนะครับแต่ผมรีบไงคือรีบอะอยากมาเล่นให้คุณผู้ชมดูอะ ของจริงอะมันไม่จำเป็นต้องแบบใส่ครบอยู่แล้วนะครับคือใส่อะไรก็ได้นะครับแต่ ถ้าคุณผู้ชมจะเอาไปใช้ก็แนะนำเป็น OWC ดีกว่านะครับแล้วก็ของแต่งที่ทำให้ช่วยคุมปืนก็ต้องเป็น Operator Foregrip นะครับหรือใครที่เล่น SMG แล้วไม่อยากบุกมากก็อาจจะใช้เป็น Ranger Foregrip ก็ได้นะครับก็จะได้ความแม่นยำเพิ่มมาด้วยนะครับผม แต่สำหรับผมเนี่ยความแม่นยำมันพอดีอยู่แล้วนะครับเมื่อ ใส่กับ OWC Laser นะครับก็เลยแนะนำเป็นอันนี้มากกว่านะครับคือข้อเสียมันน้อยด้วยนะครับนะ ปืนนี้นะครับเป็นสายบุกนะครับระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยทำได้ดีนะครับซูมไวพอดีพอดีนะครับไม่ไวเวอร์จนเกินไปนะครับผมเพราะว่าเราเอาไปลงกับไอตัวนี้นะครับช่วยให้เราคุมปืนได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับก่อนที่จะไปรับชมไฮไลท์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ไปชมไฮไลท์กันเลยนะครับผม
ลงแคส ก็ได้เล่นแคชอีกครั้ง
Stay close. Fight hard.
แต่กลางเกมกูน่าจะโดน ทำอะไร เอาเชียเพื่อน ม่อนตัวโดน แพ้ละรอเฮียอะไร